สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลราชวิถีจำกัด สิทธิประโยชน์ที่สมาชิกควรทราบ ทุนสวัสดิการสงเคราะห์สมาชิกถึงแก่กรรม สมาชิกสามัญอายุการเป็นสมาชิกหนึ่งเดือนถึงสองปีได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท สองปีถึงห้าปีได้รับเงิน สองหมื่น บาท ห้าปีถึงสิบปีได้รับเงิน สามหมื่น บาท สิบปีถึงสิบห้าปีได้รับเงิน สี่หมื่น บาท สิบห้าปีขึ้นไปได้รับเงิน ห้าหมื่น บาท สมาชิกสมทบอายุการเป็นสมาชิกหนึ่งเดือนถึงสองปีได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาท สองปีถึงห้าปีได้รับเงิน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ห้าปีถึงสิบปีได้รับเงิน เจ็ดพัน บาท สิบปีถึงสิบห้าปีได้รับเงิน แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สิบห้าปีขึ้นไปได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท สหกรณ์จะจ่ายค่าพวงหรีดเคารพศพให้ในอัตราพวงละ หนึ่งพัน บาท กรณีบิดามารดาสามีภรรยาและบุตรของสมาชิกอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีให้ได้รับเงินสงเคราะห์เกี่ยวกับการศพรายละ สามพัน บาท และค่าพวงหรีดเคารพศพในอัตราไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ให้ยื่นหลักฐานการถึงแก่กรรมภายใน เก้าสิบ วัน เอกสารที่ใช้ในการขอสวัสดิการ หนึ่ง ใบมรณบัตร สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สาม สำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อสมาชิก สี่ สำเนาทะเบียนสมรส เมื่อเอกสารเรียบร้อยสมาชิกจะได้รับเงินภายใน ห้า วันทำการ ท่านจะอยู่ในความทรงจำของเราเสมอและตลอดไป สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลราชวิถีจำกัด